เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลาครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมเคยพูดเสมอนะครับว่า Dogecoin นั้นมีเพียงอีลอนเท่านั้นนะครับ ที่ทำให้ราคามันขึ้นได้นะแล้วปัจจุบันนี้ราคากำลังตั้งตั้งฐานที่จะขึ้นนะครับขึ้นสู่จุดจุดจุดสูงสุดเดิมนะมีการทำนายไว้นะครับว่าใน Watcher อ่า Watcher Guru นะทำอีลอนเคยพูดนะเขาพูดนะครับว่า เขาจะทำสินค้าที่เกี่ยวกับ อ่าเทสลา ที่ใช้ Dogecoin ซื้อได้ <laughs> mechanic เอ่อแม merchandise เนี่ยที่เกิดขึ้นน่ะแล้วก็รูปแบบที่เกิดขึ้นของเทสลาที่จะทำในอนาคตเนี่ย ผมมองไม่ออกว่าเขาจะทำอะไรนกหวีดอ่ะเขาเคยเขาเคยทำนกหวีดออกมานะแล้วเขาบอกว่านกหวีดเนี่ยเจ๋งกว่า เจ๋งกว่าเยอะ มันก็เป็นเรื่องที่ขำขันนะแต่ถ้าอีลอนพูดอย่างนี้เนี่ย ค่อนข้างชัวร์นะครับว่าอีลอนทำแน่ๆนะครับผม เอ่ออีลอนเคยพูดว่าเขาจะใช้เอ่อเทสเอ่อใช้ ในช่วงที่ราคาขึ้น peak ๆเขาเคยพูดว่าเขาจะเอา Dogecoin ซื้อเทสลาได้นะครับผม ตอนนั้นก็ขึ้นตอนนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มีการคาดการณ์ไว้นะครับผมว่า Doge เนี่ยในสิ้นปีในสิ้นปีเนี่ยเขาพูดถึงสิ้นปีนี้เลยนะไม่ได้พูดถึงปีหน้านะราคาจะ all time high คือหนึ่งดอลลาร์นะครับผม ตามสุด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์นะครับในสิ้นเดือนนี้นะซึ่งเราก็จะมองกันว่าจะถึงไหมนะซึ่งผมก็เก็บไว้อยู่แล้ว ถึงไม่ถึงผมก็ไม่ค่อยซีเรียสผมก็ขายทิ้งไปเอากำไรกลับมา take profit ปกติของผมอยู่แล้วนะครับ เอ่อสำหรับใครที่จะเข้ามาซื้อ Dogecoin ตอนนี้ทันไหมถามว่ายังทันอยู่นะครับผมว่าราคายังต่ำอยู่นะราคาอยู่ต่ำอยู่กับเกณฑ์ที่เคยเกิดขึ้นนะครับผม ในช่วงเวลาเดิมนะครับใครที่ดอยอยู่ใน ศูนย์จุดเจ็ด นะก็ภาวนาให้ลงให้ถึงหนึ่งดอลลาร์นะครับผมจะได้ขายทิ้งนะครับเอากลับคืนมานะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นอยากจะเก็บมันไว้นะครับผมเอ่อ เท่าที่สามารถเก็บได้นะก็ลองดูนะครับผมแต่แนะนำนี่ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะครับ น้ำมูกไหลอีกแล้วป้าเอ้ย เอ่อเฮ้ อยู่ที่ว่าตัวบุคคลนะครับผมแล้วก็คุณจะชอบมันขนาดไหนนะครับแต่เวลานี้ Dogecoin นั้น กำลังทยอยขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตามคำพูดของอีลอนนะครับผมที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้ตั้งแต่ได้เป็นผู้ทรงอิทธิพลในนิตยสารไทม์นะครับผมเขาพูดไว้เลยว่า Dogecoin นั้นไซ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมไปกวนเขาอีกไทม์ไทม์นะครับผมอ่าอีลอนขออนุญาตขอใช้หน้าของคุณอีลอนนะครับผมใน Person of the Year นะครับผม คุณอีลอนสมัตนะครับผมขออนุญาตนะครับ อันนี้สารไทม์นะของคุณอีลอน มัสก์เนี่ยเขาได้กล่าวไว้นะครับผมในการพูดนะครับว่า Bitcoin ก็เป็นสิ่งที่ดีอะแต่มันเอามาใช้จ่ายไม่ได้อะก็แน่ละ Bitcoin มันใช้ไม่ได้ใครจะใช้เอาใครจะเอา Bitcoin ไปใช้กันคุณก็เข้าใจนี่ผมก็เข้าใจ เหรียญหนึ่งมันเอาไปใช้อะไรได้วะ แต่ Dogecoin นั้นสามารถที่จะเอามาจับจ่ายใช้สอยได้แล้วก็เป็นเหรียญเหรียญหนึ่งที่สามารถที่จะใช้ในชีวิตประจำวันก็ถูกต้องอ่ะเหรียญมันเหรียญมันเหรียญนี้มันสามารถใช้จ่ายได้อ่ะแต่แน่นอนที่สุด supply มันเยอะนะเราก็ต้องเข้าใจไว้ด้วยว่าเฮ้ยโอกาสที่ supply มันจะล้นก็มีโอกาสแต่มันมีการตั้งไว้นะครับผมว่าขุดได้ถึงระดับไหนนะถึงจะหยุดหยุดอ่าตัวการขุดนะครับคือไม่ให้ supply ล้นเกินไปนะแต่สิ่งนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่แน่นอนเพราะว่าตัวนักพัฒนา เครื่องมืออยู่ตัวกับตัวนักพัฒนานะครับผมมันไม่ได้หลุดออกจากตัวนักพัฒนาไปนะหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันเป็น decentralized แล้วมันไม่ใช่โว้ย ในเมื่อเครื่องมือมันอยู่กับตัวของผู้พัฒนาผู้พัฒนามันสามารถเปลี่ยนแปลงระบบได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับผม หลายคนอาจจะ คือต้องมองมุมมองให้เป็นนะ Dogecoin อ่ะมันคือจุดวงกลมวงกลมหนึ่งขอโทษนะครับผมไม่ได้เอาไอ้นี่ขึ้นมาเพราะว่าผมใช้อีกตัวหนึ่งในการอัดนะ มันคือจุดวงกลมวงกลมหนึ่งที่นักพัฒนาเข้าไปแล้วก็สร้างมันให้กระจายออกมานี่เข้าใจความหมายนะครับผมแล้วพอ ตัวอีลอนเข้าไปเนี่ยมันก็จะพยายามที่จะสร้าง community หรือสังคม tokenomic ขึ้นมานะครับผมแน่นอนที่สุดว่า ในอนาคต Doge จะขึ้นสู่มาหรือเปล่าตอบไม่ได้เหมือนเดิมเหมือนเดิมอ่ะเพราะอีลอนนั้นเป็นคนที่ artist in the world นะ เป็นผู้ชายที่มี มี art ในชีวิตสูงมากนะครับผมแล้วก็เขาตัดสินใจด้วยความ หลายคนอาจจะมองว่าอีลอนตัดสินใจโดยความไม่รอบคอบนะครับผมแต่ทุกๆครั้งที่เขาทำการตลาดอีลอนตัดสินใจรอบคอบจนน่าตกใจนะหลายคนถ้าคุณเป็นนักการตลาดเหมือนผมนะครับผมคุณจะรู้ว่าอีลอนเป็นคนทำการตลาดได้เก่งที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาในโลกยุคปัจจุบันนะครับผม การทวิตแต่ละครั้งของเขาสร้างผลกระทบต่อโลกนะครับผมมากกว่าคนที่ทรงอิทธิพลของโลกรวมกันอีกนะครับผมอันนี้คือความเป็นจริงอย่างหนึ่งนะที่ อีลอนเป็น the first person marketing นะครับผมหรืออาจจะเรียกได้สั้นว่า one marketing market เอ่อเดี๋ยวนะขออภัยนะครับผม the one person market นะครับผมคนที่เป็นคนที่คนคนเดียวที่สามารถสร้างตลาดสร้างตลาดได้นะครับผม แล้วผมอวยอีลอนมากเกินไปแล้วอีลอนก็ไม่ใช่บิดาของผมนะ <laughs> ต้องเข้าใจทุกคนนะครับแต่อย่างน้อยสุดก็คือเราก็ควรจะให้เกียรติเขาเขาคนนี้ สร้าง Tesla SpaceX PayPal ขึ้นมานะครับผม Tesla SpaceX เกือบจะล่มนะครับผมแต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าดวงเขา ก็ไม่ได้น้อยกว่าคนอื่นนะครับผมเขาถึงได้ถึงอยู่จุดจุดนี้นะครับผมหลายคนบอกว่าความสามารถของเขาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญถูกต้องครับผมแต่ผมพูดชัดเจนครับว่าเขารอดได้เพราะดวงจริงๆนะครับผมถ้าคุณเข้าไปดูในประวัติของเขาจริงๆคุณจะสามารถทราบได้ว่า Tesla กับ ตัว SpaceX เนี่ยเกือบจะเจ๊งแล้วนะครับผมวินาทีสุดท้ายจะเจ๊งแล้วนะครับผมแต่มีคนเข้ามาโดยรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะครับเข้ามาในโครงการ SpaceX แล้วก็ Tesla ก็จะมีบริษัทชั้นนำเข้ามานะครับผม ก็เป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจ บุคคลที่อาจจะเรียกว่า lucky man in the world ก็ได้อีกคนหนึ่งนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ กดถูกใจกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะเฟ้ย อุดอุด